สวัสดีค่ะ พี่พึ่งนะคะจากร้านคาสิโอผึ้งน้อยนะคะ วันนี้พี่พึ่งจะมารีวิวกล้องฟรุ้งฟริ้งตัวใหม่นะคะ ZR สองพันหนึ่ง นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่พึ่งจะมารีวิวแกะกล่องเจ้าตัว ZR สองพันหนึ่ง นี้นะคะว่าข้างในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สเปค ZR สองพันหนึ่ง เนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพออกมาเนี่ยจะสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวพี่พึ่งจะรีวิวให้ดูกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะคะ อันนี้นะคะ ZR สองพันหนึ่ง นะคะ วันนี้พี่พึ่งจะแกะสีอะไรนะคะ เดี๋ยวไปดู ในกล่องนะคะก็จะมีคู่มือนะคะแบบนี้ แล้วก็อะแดปเตอร์นะคะ สายชาร์จนะคะ เป็นสายชาร์จแบบนี้ แล้วก็มีสาย ยู เอส บี นะคะสำหรับชาร์จเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีสายคล้องคอนะคะหนึ่งเส้นนะคะ ที่เป็นผ้านะคะแบบนี้ แล้วก็มีแบตเตอรี่นะคะหนึ่งก้อนนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ พระเอกของเรานะคะ นี่เลย นี่ ZR สองพันหนึ่ง นะคะ แบบนี้ก็ในกล่องก็อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับตัว ZR สองพันหนึ่ง นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูสีของเจ้าตัว ZR สองพันหนึ่ง กันก่อนนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ กล้องเขาเนี่ยจะมีสามสีนะคะ มีสี silver นะคะ แล้วก็สี gold นะคะ เป็นสีทองนะคะ แล้วก็ red wine นะคะ เป็นสีเหมือนไวน์แดงนะคะ อันนี้ ทาง Casio เนี่ยเขาจะเน้นการออกแบบกล้องรุ่นนี้เนี่ยให้เป็นสีแบบสีด้านๆนะคะ ซึ่งให้เห็นถึงความเรียบหรูนะคะ เดี๋ยวพี่พึ่งจะให้ดูสีชัดๆกันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก่อนเลย Red Wine นะคะ อันนี้พี่พึ่งชอบมากๆนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้
Wow.
ปุ่มเนี่ยเขาจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นสี gold นะคะ สีทอง อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นสีที่ดูแบบไฮโซมากๆนะคะ แบบนี้ ด้านหลังเห็นไหมคะ แล้วก็เป็นสี silver นะคะ เป็นอันนี้ silver แบบนี้ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
Wow.
จริงๆอ่ะสวยทุกสีเลย พี่พึ่งเองก็ยังเลือกไม่ถูกเลยว่า พี่พึ่งจะใช้ตัวไหนนะคะ สวยทุกสีเลยเห็นไหมคะ ดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะมาดูในเรื่องของสเปคเจ้าตัว ZR สองพันหนึ่ง นะคะ ว่าสเปคเนี่ยดีแค่ไหนนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ความคมชัดนะคะ ความคมชัดของเจ้าตัว ZR สองพันหนึ่ง เนี่ยจะ ประมาณ สิบหกจุดหนึ่ง ล้านเมกะพิกเซลนะคะ ซึ่งจะมากกว่าตัว ZR สามพันหกร้อย นะคะ ที่ประมาณ สิบสอง ล้านพิกเซลนะคะ ซึ่ง จะทำให้ภาพเนี่ยที่ได้เนี่ยคมชัดมากขึ้นนะคะ จริงๆเนี่ย สิบหกจุดหนึ่ง ล้านพิกเซลนะคะ มันจะเทียบเท่ากับตัว Fuji x-a2 นะคะ หรือว่ากล้องโปรตัวใหญ่ๆนะคะ เช่นแบบพวก Canon Nikon เลย ซึ่งแบบถือว่าเจ้าตัว ZR สองพันหนึ่ง เนี่ย สเปคดีมากๆนะคะ ต่อไปจะเป็นในเรื่องของ Speed Shutter นะคะ Speed Shutter เนี่ย จะเร็วมากขึ้นนะคะ ช่วยอะไร ช่วยในเรื่องของเวลาเราถ่ายภาพเคลื่อนไหวเนี่ย มันจะจับภาพได้ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นการซูมนะคะ ซูมเนี่ยจะได้มากถึง สิบแปด เท่านะคะ ซึ่งเดิมเนี่ย ของ ZR สามพันหกร้อย เนี่ยประมาณ สิบสอง เท่าเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะซูมได้ไกลมากขึ้นนะคะ แล้วก็ค่า F ใช่ไหมคะ ค่า F เนี่ยจะ น้อยกว่าเจ้าตัว ZR สามพันหกร้อย นะคะ ซึ่งน้อยกว่าไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ น้อยกว่าคือดีมากนะคะ ภาพที่ได้เนี่ยจะสว่างขึ้น ซึ่งจริงๆค่า F เนี่ยพี่เพิ่งได้ review ไว้ในเพจแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ว่าค่า F น้อย F มากเนี่ยจะช่วยในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ สุดท้ายนะคะจะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือว่าจะอยู่ได้นานมากขึ้นกว่าเจ้าตัว ZR สามพันหกร้อย นะคะ ซึ่ง ZR สามพันหกร้อย เนี่ยก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าภาพนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยจะประมาณ สี่ร้อยห้าสิบห้า ภาพนะคะ ซึ่ง แบตเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นนะคะ ก็สเปคคร่าวๆของเจ้าตัว ZR สองพันหนึ่ง เนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปพี่พึ่งจะให้ดู review ว่าถ่ายภาพนะคะ จะสวยแค่ไหนฟรุ้งฟริ้งแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวเราลองมาถ่ายมุมนี้กันก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ และนี่นะคะก็คือ review แกะกล่องนะคะ เจ้าตัว ZR สองพันหนึ่ง นะคะ กล้องฟรุ้งฟริ้งรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพี่พึ่งจะ review ให้ดูว่าเจ้าตัว ZR สองพันหนึ่ง กับเจ้าตัว ZR สามพันหกร้อย เนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้าง เพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยถามพี่พึ่งเข้ามาเยอะเลยว่าแบบพี่ผึ้งน้อยคะ ZR สองพันหนึ่ง กับ สามพันหกร้อย เนี่ยต่างกันยังไงแต่พี่พึ่งบอกได้เลยว่าต่างแน่นอนยังไงก็ติดตามกันด้วยนะคะ ติดตามได้ที่ ไอ จี Casio ผึ้งน้อยนะคะ เหมือนเดิมแล้วก็แฟนเพจ Casio ผึ้งน้อยนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ YouTube พิมพ์ว่าผึ้งน้อย Channel นะคะ แล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมนะคะ ก็กด Subscribe กันด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวพี่พึ่งไปก่อนนะ บ๊ายบาย